สวัสดีค่ะ อันยอง วันนี้นะคะก็กลับมาอีกครั้งกับการ React นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่น้องยองแจปล่อยโซโล่เพลงออกมานั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็รอติดตามกันค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มแล้ว ก็คือสเต็ปเดิมหลบหลีกทุกๆการ spoil กว่าจะมาถึงบ้านก็คือเวลานี้แหละค่ะ <laughs> ยังไงก็ไปติดตามกันเลยค่ะ
Can nobody slow us down? Keep it going now. 우리 둘만의 love song. 내게 기대 my back. 어떤 그래도 together 둘이 함께라서 더 better. Baby say, baby say, all the way, all the way. 우리 눈빛이 다 나온 나의 리듬에 따라
เฮ้ย
follow me.
แพรวพราวขึ้นนะเราเนี่ย
Look at the sunrise. 우리 시간이 빨라. 해가 져도 be next to me. Oh, can we just move to the sound? 멈출 수 없어 now we
โคตรดีอ่ะสีผม ดื้อมาก เฮ้ย อีกฉากเว้ย แต่รถคันเดิมนะคะ หืม เฮ้ย เฮ้ยดังเกิร์ลผู้หญิง เฮ้ย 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 เต้นคงเต้นคู่อ่ะ ดี โอ้ หล่อจังวะ
하루 종일 모든 순간들이 스며들어와 yeah you hold me down. 망설이지 마 yeah 영원히 네가 없는 난 또 nothing. 깊이 빠져들어 into you, to you. Can we just move to the sound? 멈출 수 없어 now we vibing, light it up and be alive. 쏟아지는 맘
อุ้ย หล่ออะ หล่อจริงไม่ติงนังนะเว้ย ขับรถเก่งมาก <laughs> ทั้งคลิปคือขับรถ โอ้ my god จบแล้วค่ะแม่ คือดี มองแต่หน้าน้องยองแจเมื่อกี้นะ <laughs> เดี๋ยวก็คือ เท่าที่สัมผัสมานะคะ น้องขับรถทั้งคลิปเลย น้องขับรถทั้งเพลงต้องบอกอย่างนี้ อุ้ยเป็นเอ็นดูอะแต่น้องหล่อขึ้นนะ ไม่ใช่หล่อขึ้นคือหล่ออยู่แล้วก็คือแบบว่า เออก็หล่อขึ้นถูกแล้วเนาะ คือน้องหล่อ คือดีอะ ชอบตอนฉากแรกเลยที่แบบว่าน้องอะเต้นอยู่กลาง เขาเรียกว่ากลางอะไรกลางทะเลทรายไม่ใช่กลางแจ้งอะเออแล้วคือสีผมน้องคือแบบมันดีมาก คือชอบคือแพ้ยองแจตอนที่ทำสีผมอ่อนๆมากคือมันขับกับสีผิวน้องทำให้น้องดูหล่อขึ้นแบบ เออคือสีน้ำตาลสีดำอะ ก็คือหล่ออยู่แล้วเว้ยแต่คือน้องทำสี อ่อนลงแบบเนี้ยอ่อนแบบสีแบบเนี้ยเออก็คือแบบ แพ้ไม่ไหวจริงๆนะคะเอาจริงคือแพ้ไม่ไหวเว้ยแล้วคือแบบด้วยความที่เป็นเพลงสนุกสนานอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องแบบไปฟังอีกรอบนึงเพราะเมื่อกี้อะ สเต็ปเดิมคือมองแต่หน้าน้องค่ะมองโดยรวมองค์ประกอบ เดี๋ยวจะไปดูอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ที่เข้ามาดูกันนะคะแล้วก็มีอะไร ต่อไปนะคะก็คอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย